อย่าไปโทษตลาด โทษโบรกเกอร์ โทษนู่นโทษนี่ แต่ว่าไม่โทษตัวเองนะครับ คุณไปกู้ดอก กู้ข้างนอกมา120%เพื่อมาเติมพอร์ตมาเทรดเนี่ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr.Anusorn เทรดนอกกรอบนะครับ วันนี้ผมก็มี topic ที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็คือเรื่องของ 10 ข้อห้ามสำหรับนักเทรดมือใหม่นะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหานะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ข้อแรกสำคัญมากก็คืออย่าลืมตั้ง stop loss นะครับ ทุกออเดอร์ต้องมี stop loss ต้องมี take profit อะไรที่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าการตั้ง stop loss เนี่ยมันเป็นการที่เราจำกัดความเสี่ยงของเรานะครับ ไม่ให้เราเสี่ยงมากเกินไปนะครับ แล้วก็เป็นการฝึกวินัยในการที่เราจะยอมรับได้ว่าเรายอมแพ้ที่เท่าไหร่นะครับ การเทรดนี่ก็คือเราต้องมีจุดที่เราจะชนะจุดที่เราควรยอมแพ้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่มี stop loss นะครับ ถ้าเกิดราคามันไปถูกทาง โอเค คุณได้กำไร คุณวิเคราะห์ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดมันไปผิดทางตลาดไม่เป็นใจนะครับ ลากเกิดการลากขึ้นมา ถ้าเกิดคุณออกหลอตที่เหมาะสมนะครับ คุณก็จะบริหารจัดการได้ คุณก็จะขาดทุนไม่หนัก แต่ถ้าเกิดคุณออกหลอตใหญ่นะครับ บริหารจัดการไม่ดีนะครับ มันลากทีหนึ่งนะครับ คุณก็อาจจะพอร์ตแตกได้นะครับ แล้วยิ่งปัจจุบันเนี่ยความผันผวนของการเทรดเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวทองคำเองก็ตามนะครับ ที่วันหนึ่งเนี่ยสะบัดขึ้นลงเป็นหมื่นๆจุดนะครับ ซึ่งแต่ก่อนปีก่อนๆหลายๆปีเนี่ยการขยับแต่ละพันจุด 5,000 จุดเนี่ยค่อนข้างที่จะว้าว ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยาก แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยขยับทีละเป็นหมื่นจุดนะครับถ้าเกิดใครไม่ตั้ง stop loss นะครับ ขนาดคุณออกหลอตน้อยๆนะ 0.01 นะครับ คุณขยับไปทีละเป็นหมื่นจุดนะ คุณเสียเป็นร้อยเหรียญนะครับผม ดังนั้นสำคัญมากนะครับ ข้อแรกก็คือเรื่องของการตั้ง stop loss นะครับ โอเคสำหรับข้อ2นะก็คือการใช้ leverage เกินตัวนะครับ แล้วคือการออกหลอตอะไรต่างๆนะครับ ให้มันเหมาะสมกับตัวเงินของคุณนะครับ แต่ว่ารายละเอียดลงลึกๆในส่วนของการออกหลอตอะไรพวกนี้ เรื่องของการใช้ leverage เนี่ยก็จะให้เพื่อนๆไปศึกษาลงลึกอีกทีหนึ่งนะครับ ใช้ leverage เท่าไหร่ที่มันเหมาะสมสำหรับพอร์ตเราที่สุด แล้วก็ความเสี่ยงน้อยที่สุดนะครับผม ข้อที่3เนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ทุกการเทรดเนี่ยมันก็มีการชนะเนาะ มีการได้ มีการเสีย สำหรับการได้แล้วเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้มีการที่จะไปออกออเดอร์เพิ่มอะไรต่างๆ แต่ว่าการที่มันเสียเนี่ยเราจะเกิดความเจ็บใจ เราจะเกิดความที่อยากเอาคืนกับตลาดนะครับ ทำให้เรามีการเปิดออเดอร์เพิ่มเพื่อแก้ตัวนะครับ สมมุติว่าเราวางแผนไว้อย่างดีเนี่ย มันเข้าตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันมาจิ้ม SL พอดีเลยปุ๊บ แล้วมันกลับขึ้นไปที่เดิม เราก็เข้าออเดอร์เพิ่ม แล้วมันก็จิ้มลงไปอีก คุณควรจะมีจุดยอมจริงๆว่าสำหรับแผนเนี้ยคุณออกเท่านี้คุณยอมแล้วถ้าเกิดมันแพ้มันไปผิดทางนะครับ อันตรายของมันก็คือสมมุติว่าคุณตั้งออเดอร์ซื้อไว้ประมาณนี้เนาะแล้วราคามันปุ๊บมาถึงปุ๊บมันเข้าออเดอร์คุณแล้วเนี่ย แต่มันมีการปรับตัวลงปรับตัวลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยยิ่งติดลบติดลบติดลบไปเรื่อยๆเนี่ยคุณว่าโอ้จุดนี้แหละน่าจะเข้าแล้วคุณก็เข้าเพิ่ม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 ไปเรื่อยๆว่าโอ้จุดนี้ก็ดีขึ้นเหมือนการช้อนซื้อช้อนซื้อช้อนซื้อไปเรื่อยพอสุดท้ายจริงๆปุ๊บช้อนช้อนช้อนไปมันปุ๊บลงมาปุ๊บเรียบร้อยครับพอร์ตแตกดังนั้นนะครับไม่ควรนะครับอย่าเข้าออเดอร์เพิ่มเพื่อแก้ตัวนะครับสำหรับจุดไหนที่เราวิเคราะห์แล้วโอเคมันแพ้คุณควรยอมแพ้นะครับไม่ใช่เข้าออเดอร์เพิ่มเพื่อให้มันทบไปเรื่อยๆอันเนี้ยคุณจะยิ่งแพ้หนักกว่าเดิมต่อมานะครับข้อที่4ก็คืออย่าเทรดตามข่าวลือหรือความรู้สึกของตัวเองผมว่ามนุษย์ทุกคนนะครับถ้าเกิดเข้ามาเทรดเราก็ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเทรดตรงนี้เนี่ยมันต้องได้กำไรว่ะไม่มีใครคิดว่าเข้าออเดอร์แล้วไม่มีใครคิดว่าเข้าออเดอร์แล้วเนี่ยออเดอร์นี้เสียแน่นอนเพื่อนๆเป็นไหมใครเข้าออเดอร์แล้วคิดว่าออเดอร์นั้นเสียมั่งทุกคนมันก็ต้องคิดว่าออเดอร์ที่เราเข้าเนี่ยมันจะต้อง win ใช่ไหมมันจะต้องชนะไม่มีใครจะคิดว่าโอเคเราเข้าออเดอร์เนี่ยปุ๊บมันเสียแน่นอนเว้ยเข้าออเดอร์นี้ปุ๊บมันเสียแน่นอนมันไม่มีใครคิดอย่างนั้นหรอกครับมันก็คือการเข้าออเดอร์ปุ๊บเราก็ต้องหวังว่าให้มัน win เท่านั้นดังนั้นเรารู้สึกว่าอุ๊ยตรงนี้แหละมันไม่กลับตัวแน่นอนจุดนี้แหละ จุดว้าวแน่นอนจุดที่มันเป็น demand supply Fibo มันลงมาตรงนี้แน่ๆแน่ๆเข้าตรงนี้แหละดีที่สุดความรู้สึกพอรู้สึกไปปุ๊บมันไม่เป็นไปตามความรู้สึกเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปในทิศทางอื่นในภาพของภาพใหญ่มันอาจจะมาจิ้มปุ๊บลากดังนั้นก็คือเรื่องของ การเทรดนะครับไม่ควรเทรดตามความรู้สึกนะครับเราควรมีระบบของเราอย่างชัดเจนนะครับว่าเราจุดไหนเนี่ยจุดเนี้ยสำคัญจุด checklist ว่า1 2 3 4ถ้าเกิดเข้าตามเงื่อนไขปุ๊บเราค่อยออกออเดอร์ ถ้า win ก็เป็นไปตามระบบถ้า loss ก็เป็นไปตามระบบเพื่อเราจะได้เทรดแบบยั่งยืนด้วยนะครับแล้วข้อที่5นะครับอย่าไล่ตามราคาหรือว่าเรื่องของการแบบ FOMO เนี่ยมันก็มีในทิศทางที่อาจจะ win ได้แล้วก็ loss ได้นะครับแต่ว่าหลักๆก็คืออาจจะไม่อยากให้ไล่ตามราคานะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเจ้าตลาดนะครับสมมุติว่าอันนี้ผมเข้าเทคนิคนิดๆนะครับสมมติว่ามีแนวต้านนิดๆเนี่ยแล้วราคามันทะลุแนวต้านไปเนาะปุ๊บ เราก็จะ FOMO เข้าตามเข้า buy ตามไปเรื่อยๆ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 อย่างเงี้ยปุ๊บมันก็มีความเป็นไปได้ที่ราคามันจะพุ่งขึ้นไปเลยแต่มันก็จะมีความเป็นไปได้เหมือนกันที่ราคามันพุ่งขึ้นไปปุ๊บเพื่อ fake หลอกแล้วมันก็กลับลงมาข้างล่างอันนี้เจอบ่อยการ fake หลอกหรือการเคลียร์ liquidity คือการดีดขึ้นมาปุ๊บเกี่ยวออเดอร์แบบ buy stop เราตั้ง FOMO ขึ้นเรื่อยๆขึ้นไปปุ๊บมันฟืบลงมาอย่างเงี้ยปุ๊บอันนี้ก็เจอมาแล้วนะครับดังนั้นสำหรับมือใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดคนที่มี ประสบการณ์การเทรดที่ค่อนข้างที่จะแข็งแล้วเนี่ยประสบการณ์คุณเยอะแล้วเนี่ยคุณไล่ราคาได้คุณมีเทคนิคของคุณแต่สำหรับมือใหม่เนี่ยอาจจะห้ามก่อนนะครับตรงนี้เรื่องของการ FOMO เรื่องของการไล่ตามราคาต่อมาข้อที่6ก็คือเรื่องของการกฎทองของการจัดการเงินนะครับเพื่อนๆอาจจะดูสไลด์นี้แล้วก็ใช้ในการเทรดได้เลย1ก็คือใช้ 1-2% ของความเสี่ยงนะครับเรามีพอร์ต100นะครับสมมุติว่า100นะครับความเสี่ยงต่อการเทรดก็คือ 1-2% ในการเทรดต่อออเดอร์ต่อการเทรดนะครับอันนี้จำไว้นะครับแล้วต่อมาก็คือเรื่องของการป้องกันพอร์ตให้ได้ 100% ไม่ว่าคุณจะเทรดเทคนิคไหนพอร์ตคุณห้ามแตกคุณต้องฝึกเทคนิคการป้องกันพอร์ตของคุณให้ได้ก่อนนะครับคุณจะบวกไปได้ปุ๊บคุณก็ลบได้แต่คุณต้องกู้กลับมาให้คุณต้องรักษาพอร์ตให้คุณได้ห้ามแตกนะครับผมต่อมานะครับข้อห้ามข้อที่7นะครับก็คือนิสัยทำลายพอร์ตหรือว่าล้างพอร์ตเนี่ยมันจะแบ่งแยกเป็น2ฝั่งนะถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับฝั่งซ้ายก็คือบางคนนะครับพอได้กำไรหน่อยๆนะครับประมาณ 200-300นะครับคุณจะ cut ทิ้งเลยนะครับคุณ cut profit นะครับแต่ว่าคุณเวลาคุณติดลบเนี่ยคุณปล่อยมัน run ยาวจนโดน stop loss 1,000 จุดอย่างเงี้ยคุณตั้งเป็นแบบสมมุติคุณตั้ง profit ไว้ 1,000 point อย่างเงี้ยครับแล้วก็ stop loss 500เนี่ยพอขึ้นไปถึง profit ประมาณ300คุณปิดอย่างเงี้ยปุ๊บคุณปิดคุณได้กำไรคุณก็ยิ้มแล้วแต่เวลาตอนที่มันลงมาด้านล่างนะครับลงมาข้างล่างลงมาคุณปล่อยเรื่อยๆจนโดน stop loss 500 จุดเนี่ยมันก็พอร์ตมันก็ไม่ได้เติบโตนะครับเป็นนิสัยที่ผิดแล้วกันดังนั้นคุณควรที่จะตั้งแล้วก็ fix ไว้เลยว่า RR เท่าไหร่นะครับคุณตั้ง500 stop loss 500 TP 500 1,000 อย่างเงี้ยครับแบ่งเป็น2ช่วงอันนี้ถือว่าเป็นการฝึกวินัยด้วยนะครับแล้วก็ฝึกอารมณ์ด้วยต่อมานะครับข้อห้ามที่8นะครับความรับผิดชอบต่อตัวเองนะครับความรับผิดชอบต่อตัวเองนี่คืออะไรนะครับ1ก็คือการยอมรับความผิดพลาดนะครับอย่าไปโทษตลาดโทษโบรกเกอร์โทษนู่นโทษนี่แต่ว่าไม่โทษตัวเองนะครับโทษตรงนู้นตรงนี้โกงนะครับแต่ว่าให้ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองว่า1เราอาจจะศึกษาไม่ดีเราอาจจะเข้าใจหลักการนี้ไม่ลึกซึ้งนะครับเราควรจะต้องศึกษาเข้าไปเพิ่มนะครับดังนั้นนะครับข้อผิดพลาดต่างๆเนี่ยมันทำให้เราเกิดการพัฒนาซึ่งเป็นหัวข้อต่อมาก็คือเรื่องของการทบทวนเมื่อเราผิดพลาดแล้วเนี่ยเรายอมรับข้อผิดพลาดของเรานะแล้วเราก็ทบทวนเราก็หาความรู้มาเพิ่ม จุดเนี้ยที่เราเคยเข้าแล้วเนี่ยจุดเนี้ยมันสวยเอ้ยทำไมมันโดน stop loss วะเรามาทบทวนหาความรู้เพิ่มจริงๆเนี่ยเราจะรู้ว่าจุดตรงนั้นอะทำไมเราถึงโดน stop loss ทำไมมันถึงผิดทางจุดตรงนั้นน่ะมันอาจจะมีจุดที่เจ้าตลาดเข้าไปเคลียร์ออเดอร์ต่างๆที่ตั้ง stop loss ไว้ดังนั้นจุดการแก้ไขของเราต่างๆหรือการมองในมุมมองต่างๆเนี่ยเราควรจะมองเพิ่มขึ้นสำหรับการที่เผื่อไว้ว่าอนาคตว่ามันจะมีการเคลียร์ liquidity ในโซนต่างๆนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นยกตัวอย่างการทบทวนเนาะแล้วก็การพัฒนาอย่างต่อเนื่องย้อนกลับมาผมยกเป็นเคสแล้วกันสมมุติว่าเราเข้าออเดอร์เนี่ยเราวิเคราะห์ไว้ว่า ตามเทคนิคตาม setup ว่าเราเข้าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ SL TP เท่าไหร่นะครับ แล้วมันผิดทางมันไปโดน SL พอดีปุ๊บแล้วเราก็มาทบทวนว่าอุ๊ยตรงนี้มันเกิดจากปัญหาอะไร เกิดจากปัญหามันอาจจะมีช่วงข่าวช่วงอะไรมีความผันผวนสูง แล้วเจ้าตลาดมีการเคลียร์เราก็ต้องเผื่อไว้ว่าเรารู้แล้วนะว่าจุดเนี้ยเวลาเนี้ยมันมีความผันผวนสูง เราจะเทรดดีไหมหรือว่าเราควรขยาย stop loss เพิ่มควรออกหลอตน้อยลงนะครับอันนี้เราก็คือการทบทวน พอทบทวนเสร็จแล้วเราก็มาลองฝึกใหม่ ฝึกแล้วก็ตัดสินใจใหม่ ในวันหน้าปุ๊บตลาดวันนี้ช่วงเวลานี้ข่าวนี้มีความเป็นไปได้อย่างนี้นะครับแยกออกมาอาจจะมีการเคลียร์ออเดอร์อาจจะมีการสะบัดราคาเกิน SL ของเราที่เราตั้ง 500 อย่างเงี้ยเราก็ควรจะออกหลอตที่น้อยลง แล้วก็ระยะ SL ของเราก็จะเพิ่มมากขึ้น ต่อมาข้อห้ามที่ 9 นี่ก็คือความสม่ำเสมอก็คือกุญแจนะครับ การเทรดเนี่ยมันไม่ใช่ที่เราจะมาเทรดแล้วอาทิตย์หนึ่งวันหนึ่งวัน2วันเดือน2เดือนแล้วเรารวยเลยเราขับ Lamborghini เลยนะครับมันไม่ใช่มันคือการสะสมทบต้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆในแต่ละเดือนก็คืออยากให้เพื่อนๆอาจจะโฟกัสตรงนี้ก่อนเรื่องของ mindset ก่อนว่า 1 อย่าเพิ่งคิดว่าเข้ามาในตลาดแล้วเดือนหนึ่งเราสามารถรวยได้เลยคนเก่งๆมีเทคนิคอะไรเป๊ะๆเนี่ยก็อาจจะมีความเป็นไปได้แต่น้อยมากสำหรับคนทั่วไปที่เข้ามาปุ๊บแล้วรวยเลย คุณไม่ได้ซื้อหวยนะครับคือการเทรดเหมือนการทำงานงานหนึ่งนะครับคุณต้องมีทักษะความรู้ประสบการณ์สะสมกันมาดังนั้นนะครับความสม่ำเสมอก็คือกุญแจนะครับสำหรับในหัวข้อที่ 9 ก็จะแบ่งเป็นย่อยๆอีกทีหนึ่งก็คือสำหรับเดือนหนึ่งในการที่จะฝึกนะครับหาระบบอะไรของตัวเองอะไรที่มันเหมาะสมกับตัวเองพอพัฒนาไปเดือนที่2เดือน3ก็เรื่องของการทดสอบฝึกฝนทักษะตัวเองการบริหารจัดการเวลาอะไรต่างๆของตัวเองพอหลังจากเดือนที่4ถึงเดือนที่6ก็เรื่องของการปรับปรุงทักษะไหนเราขาดทักษะไหนที่เราควรเสริมให้มันเชี่ยวชาญเพิ่มมากขึ้นพอหลังจาก6เดือนแล้วเนี่ยเรามีความสามารถมากพอประสบการณ์มากพอในการอยู่ในตลาดแล้วเนี่ยหลังจาก6เดือนแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นผลลัพธ์ในการเทรดอย่างสม่ำเสมอนะรู้แล้วว่าเทคนิคไหนทำกำไรได้ในช่วงจังหวะเวลาไหนตลาดอย่างนี้ควรออกใช้เทคนิคอะไรใช้เครื่องมืออะไรนะครับถือว่าเป็นการแชร์สั้นๆนะครับตรงนี้ต่อมาก็คือข้อที่4ก็คือการใช้เงินอย่างมีสติข้อนี้สำคัญมากๆแล้วก็อยากให้เพื่อนๆเก็บไว้เลยนะครับเป็นข้อห้ามที่สำคัญที่สุดนะครับเรื่องของการใช้เงินเข้ามาเทรดเนี่ยผมห้ามเพื่อนๆไม่ได้หรอกว่าควรใช้เงินเท่าไหร่เงินอันนั้นมันเป็นเงินของเพื่อนๆนะครับแต่ว่าเงินที่เอาเข้ามาเทรดเนี่ยควรต้องมีสติอย่างดีคุณไม่ใช่คุณไปกู้เงินมาเทรดนะครับคุณไปกู้ดอกกู้ข้างนอกมา120%เพื่อมาเติมพอร์ตมาเทรดเนี่ยมันไม่ใช่หรือว่าใช้เงินเก็บที่มีใช้เงินที่สำคัญในการใช้ค่าเทอมตัวเองค่าเทอมลูกใช้เลี้ยงครอบครัวใช้เลี้ยงพ่อแม่จ่ายค่าสำคัญอะไรต่างๆเนี่ยคุณเอามาเข้ามาเทรดเนี่ย ผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่า คุณยังไม่ต้องเทรดดีกว่าคุณใช้เงินตรงนั้นให้จัดการของคุณให้มันได้ก่อน ถ้าเกิดคุณมีเงินเก็บคุณค่อยแบ่งมาเทรดนะครับ ผมเจอเคสหลาย ๆ เคสแล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยใช้เงินเก็บของตัวเองนะครับ ซึ่งผมก็เคยเจอเหมือนกันโดยส่วนตัวแล้วก็ประสบการณ์ตรงของผมเนี่ย ผมมีการใช้เงินเก็บบางส่วนของผมเนี่ยเข้ามาเทรดโดยที่ผมยังไม่รู้นะ ไม่มีทักษะในการเทรดมากพอ เข้าไปเทรดปุ๊บเงินเก็บตรงนั้นก็สูญเสียไป เพราะว่าเรามีความรู้และประสบการณ์ไม่มากพอ มันก็รู้สึกเสียดายนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีคำปลอบใจว่า ถ้าไม่เสียเราก็จะไม่รู้อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าไม่เสียจะดีกว่าไหมสำหรับคนใหม่ ๆ ที่เข้ามา ถ้าเกิดคุณไม่เสียเงินก้อนนั้น คุณเอาเงินก้อนนั้นไปเรียนรู้ คุณไปลงคอร์สลงอะไรต่างๆทำให้คุณพัฒนาทักษะให้มันดีขึ้นเนี่ย ผมว่าดีกว่าที่จะคุณเอาเงินก้อนนั้นมา แบบคุณไม่มีความรู้อะไรแล้วคุณเติมเงินเข้ามาเทรดเลยเนี่ย ผมว่าโอเคมันไม่ได้ มันไม่ใช่ดีกว่า ข้อห้ามที่ 10 ก็คือใช้เงินอย่างมีสตินะครับ ต่อมานะครับก็สุดท้ายจริงๆ ก็คือเรื่องของตัวสรุปนะครับ เน้นย้ำจริงๆนะครับ การตั้ง stop loss การเข้าเทรดทุกครั้งนะครับ ต้องมีการตั้ง stop loss นะครับ ข้อแรก ข้อที่ 2 ก็คือใช้ leverage หรือการออกหลอตอะไรต่างๆ ให้มันเหมาะสมสำหรับเงินทุนของเรานะครับ ข้อที่ 3 ก็คือเรื่องของการยอมรับความผิดพลาดของตัวเองให้ได้นะครับ แล้วปรับปรุงแก้ไขให้ได้ ข้อที่ 4 ก็คือการควบคุมอารมณ์ของตัวเอง ให้อยู่ในตลาดได้อย่างยั่งยืน ไม่ใช่ว่าคุณแพ้แล้วคุณอัดหลอตเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณแพ้ก็ควรแพ้แล้วควรจะยอมนะครับผม ข้อที่ 5 ก็คือการจัดการเงินแล้วก็การมีวินัยในการใช้เงินแล้วกัน ข้อที่ 6 ก็คือความสม่ำเสมอนะครับ ถ้าเกิดแบบสรุปสั้นๆตรงนี้ เป็นยังไงกันบ้างนะครับเพื่อนๆสำหรับการแชร์ประสบการณ์นะครับ แล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดใคร ชอบยังไงหรือไม่ชอบยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้นะ เพื่อนๆท่านใดที่รับชมจบมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ กดคอมเมนต์ถ้าเกิดมีคำถามอยากเรียนรู้อะไรเพิ่มนะครับ คอมเมนต์ไว้นะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ